4 เหรียญที่น่าจับตาในช่วงนี้ Sand Rose NEAR และก็ MANA มีมุมมองยังไง เดี๋ยวเราลองมาฟังกันครับ
Yeah, well, I don't know. You wanna stop by later? Maybe you're gonna fix something.
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว cryptocurrency เอ้ย cryptocurrency ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ช่อง Feecrypto มาวิเคราะห์เสนอแนวคิดมุมมองเกี่ยวกับกราฟในมุมมองส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้มาแนะนำการลงทุนนะครับ ก็วันนี้เป็นวันที่ 29 เดือน 11 เวลาประมาณ 4 ทุ่มนะฮะวันนี้ก็มาดึกหน่อย ผมจะมาอัปเดตแบบเร็วๆนิดนึงนะครับ ก็จะเป็นนะครับเหรียญอะไรบ้างก็ Sand Rose NEAR แล้วก็ MANA แล้วเดี๋ยวผมอัปเดต BTC นิดนึงแล้วกันเล็กๆน้อยๆนะฮะก็ผมได้บอกว่า BTC เนี่ยได้วิ่งเป็น flag นะครับ ซึ่งเป้าของ BTC ถ้ามันผ่าน flag ตรงนี้ไปได้ ก็มีเป้าอยู่ที่ 60,000 โดยประมาณนะครับเลขกลมๆซึ่งมันจะไป test เส้นแนวต้านสำคัญแนวต่อไปนะฮะว่าจะไปไหวไหม ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยมีแรงเลยทีเดียวนะ ผมก็ลุ้นให้มันขึ้นไปให้ไหวอยู่นะครับตอนนี้ เพราะว่าถ้ามันเบรกลงมาเนี่ยมันลงมาได้ถึงประมาณ 52,000 หรือแนวรับเดิมเลยนะเพื่อนๆ ซึ่งมันจะดูไม่ดีเลยทีเดียว แล้วก็เป็นการ fake out เนี่ยผมไม่อยากให้มันเป็นกรณีที่มัน fake out เลยนะครับ อันนี้ต้องบอกตามตรง โอเค เดี๋ยวเรามาดู Sand กันผมมีมุมมองยังไง ซึ่ง Sand เนี่ยผมก็ได้บอกให้เพื่อนๆเข้าไปแล้วนะก่อนหน้านี้สักประมาณช่วงเท่าไหร่ 5 จุดเท่าไหร่นะผมได้บอกเพื่อนๆในช่องไปนะฮะแล้วผมก็ได้บอกว่าให้ไป TP ที่ประมาณ 8.2 ซึ่ง มันก็ไม่ถึงนะฮะแต่ผมก็ได้บอกให้เลื่อน stop loss ไปแล้วฮะแต่สิ่งที่ผมเห็นคือตอนแรกอะไรนะครับ Sand เนี่ยได้วิ่งเป็นแล้วก็เบรกออกมา ผมก็เลยบอกให้เพื่อนๆเข้าไปแล้วนะครับ แบ่งไม้เข้าไป ซึ่งปรากฏว่ามันไม่ได้ไปถึงเป้าตามที่คาดการไว้นะเพื่อนๆและสิ่งที่ผมเห็นคือตอนนี้คือมันเหมือนจะวิ่งเป็น pattern ใหม่ก็คือเป็น triangle นะครับ เป็น triangle นะครับ แบบนี้ นะครับ เห็นไหมครับ ซึ่งจะเป็นการที่เป็น pattern ที่รอการเลือกทางอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะเบรกไปทางไหน ซึ่งเป้าก็เป็นไปได้ที่จะไปถึง 9.5 นะถ้าเบรกขึ้นไปข้างบน แต่ผมก็มองว่าอาจจะใช้เวลาอีกสักนิดหน่อย ถ้าเป็น triangle นะครับสำหรับ Sand นะก็จับตาดูไว้ให้ดีๆ ใครสนใจก็หาจุดเข้าจุดออกให้ดีครับ อาจจะเข้าบริเวณที่มันมาตรงนี้ก็ได้ หรืออาจจะเข้าแบ่งไม้เข้าตรงนี้ด้วยก็ได้อะไรแบบนี้นะครับสำหรับ Sand นะก็โอเค ให้จับตาดูไว้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะตรงนี้ก็ break flag ออกมาได้ก็ขึ้นมาอย่างนี้เลยนะก็ถ้ามัน break triangle ก็เป็นไปได้ที่มันจะขึ้นมาบริเวณประมาณนี้ 9.5 เป็นไปได้นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นนะ โอเคเรา Rose มีมุมมองยังไงนะครับ Rose เนี่ยได้วิ่งเป็น flag เหมือนกันนะครับ แต่ว่าใน short term เนี่ยยังต่ำกว่าเส้น MA 50 อยู่ แต่ผมก็มองว่ามันเป็นการลงมา test นะครับ แนวรับ Fibo ที่สำคัญก็คือที่ราคา 0.5 ของ Fibo นะครับ บริเวณนี้นะครับ เป็นการเบรกออกมาแล้วลงมา test ถ้าไม่หลุดก็เป็นไปได้ที่จะเด้งขึ้นไปแบบนี้ นะครับ เพื่อที่จะไป test high เดิมนะครับ ก็คือบริเวณประมาณ 0.44 ก็เป็นไปได้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจตัวหนึ่งนะครับ ถ้ามันไม่หลุด 0.5 นะ โอเคนะครับ และก็อะไรครับ แล้วมันก็จะเป็นการอาจจะลงมา test ก็ได้นะครับ ที่ trend line ของ Rose นะครับ ขาขึ้นที่สำคัญตรงนี้เห็นไหมครับ เป็นไปได้ที่ลงมา test แล้วค่อยเด้งขึ้นไปแบบนี้ อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือแบ่งไม้เข้าได้แล้วเราก็ stop loss ใต้ trend line ตรงนี้ หรืออาจจะราคาราวๆสัก 0.25 โดยประมาณนะครับก็ stop loss ได้บริเวณนี้นะครับ ผมไม่ได้บอกว่ามันจะขึ้นอย่างเดียวแล้วนะ ผมก็มีแผนการที่เราต้องเผื่อใจไว้ด้วยนะครับ ไม่ได้หมายความว่ามันจะขึ้นเสมอไป ซึ่งแล้วก็มีอีกตัวหนึ่งมีน้องๆพูดถึงมานะครับไอเหรียญ NEAR เนี่ยนะครับ ซึ่งผมก็บอกว่ายังไม่ต้องขายที่น้องถือมานะครับ ว่าถ้ามันวิ่งเป็น falling wedge อย่างเงี้ยนะครับ ก็มีแนวโน้มที่มันอาจจะเบรกขึ้นแล้วก็กลับไปที่ high เดิมนะครับ ซึ่งถ้ามันหลุดบริเวณนี้เนี่ยบริเวณสัก 7.5 เนี่ย ก็ควรออกนะครับสำหรับผมนะ ถ้าใครถือนะครับ ว่าตอนนี้มันก็ยังเป็นแนวโน้มขาลงในระยะสั้นอยู่ เพราะมันต่ำกว่าเส้น MA 50 อยู่ด้วยนะครับ แต่ใน pattern นี้มันอาจจะเป็น pattern ที่บ่งบอกถึงการกลับตัวเป็นขาขึ้นนั่นเองนะครับ แต่เราก็ลองรอจับตาดูกันต่อไปนะ ว่ามันจะเบรกขึ้นจริง ๆ หรือเปล่า เพราะว่ามันก็ยังไม่ค่อยมีแรงเลยครับ เหมือนกับบิตคอยก็ยังไม่ค่อยมีแรง ต่อไปก็เป็น MANA นะครับ MANA ก็ได้ break pattern falling wedge เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วตอนนี้ก็มา test เส้น Fibo ที่ 0.382 ซึ่ง MANA เนี่ยมีโอกาสไปที่ high เดิมนะ ที่บริเวณราคาประมาณ5.5 แล้วกันนะครับ โดยประมาณ เพราะว่าตอนนี้เด้งขึ้นแล้วมา test ไม่หลุด แล้วก็อาจจะเด้งขึ้นไปแบบนี้นะครับ เพื่อกลับไป test high เดิมนั่นเองนะครับ แล้วถ้ากลับไป test high เดิมก็จะเป็นการทำเป็น pattern triangle อีกนะครับ แบบนี้เนี่ยนะครับ อะไรแบบนี้ เพื่อเลือกทางอีกทีหนึ่งว่าจะขึ้นไปได้ไหมนะครับ อาจจะเบรกลงมาหรือถ้าเบรกขึ้นไปก็อาจจะไปประมาณ 7.5 อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับ MANA แต่ใน short term ก็สามารถเข้าซื้อได้ไม่น่าเกลียดนะครับ เพราะว่ามันลงมา test เส้น Fibo ที่สำคัญแล้วด้วยนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็แบ่งไม้เข้าซื้อ stop loss ก็ใต้ trend line ขาขึ้นตรงนี้เลย ก็คือราวๆสัก 4.39 หรือจาก 4.2 ก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ โอเค ผมก็มีมุมมองประมาณนี้แต่สิ่งสำคัญเลยผมก็ลุ้นกับ Bitcoin นะครับว่ามันจะเบรกขึ้นไปจากflag ได้หรือเปล่าเนี่ยผมก็ลุ้นค่อนข้างเยอะพอสมควรนะ ก็ยังไง ถ้าเพื่อนๆถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ แชร์ไปยังเพื่อนๆ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมได้มีกำลังใจทำคลิปต่อด้วยนะครับ ยังไงลืมเป็นเหาฉลามที่เกาะวาฬเหมือนกับผม แล้วก็อย่าลืมจำกัดความเสี่ยงนะครับ ตั้งจุด stop loss ให้ดี แล้วเจอกันใหม่นะครับเพื่อนๆ ขอให้โชคดีในการเทรดครับผม บ๊ายบาย